สิบสาม ข้อนี้เคยช่วยเตือนสติผมและหวังว่าจะช่วยคุณได้เหมือนกันนะครับ หนึ่ง คนที่เดินออกจากชีวิตคุณไป เขาเคยเป็นคนแปลกหน้าคนหนึ่งที่เดินเข้ามา อย่าให้เรื่องราวร้ายๆที่เขาฝากเอาไว้ มาทำร้ายทั้งตัวคุณ เพื่อนแล้วก็ครอบครัวของคุณ สอง ถ้าวันนี้คุณฝืนคบบนความไม่สบายใจ เพียงเพราะว่าคุณเสียดายเวลาที่ผ่านมา ผมอยากให้คุณรู้ว่าเวลาที่เหลืออยู่มันน่าเสียดายมากกว่า สาม คุณจะกลายเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้น เมื่อคุณผ่านวันที่อ่อนแอที่สุดไปได้ สี่ ถ้าคุณต้องกลับมาอยู่คนเดียวแล้วคุณรู้สึกเหงา คือมันยังดีกว่าที่คุณต้องเหงาทั้งที่ยังมีเขาอยู่ ห้า ถ้าคุณรู้สึกอยากกลับไปคุยกับเขา จริงๆแล้วมันเป็นแค่ความเคยชิน มันไม่ใช่ความจำเป็นที่คุณต้องกลับไปทักหรือว่าตอบเขาก็ได้ หก ลองนึกถึงด้านแย่ๆของเขาเอาไว้ มันอาจช่วยเตือนสติคุณได้ เจ็ด ใครบางคนผ่านเข้ามาแล้วก็จากไป เพื่อทิ้งบทเรียนเอาไว้ให้คุณเลือกครั้งใหม่ได้ดีมากกว่านี้ แปด คุณไม่ได้เสียคนรักไป คุณเสียคนที่ไม่รักต่างหาก เก้า ช็อกโกแลตและหมูกระทะอาจช่วยคุณได้ สิบ คุณยังมีค่ามากพอ คุณอาจอยู่ผิดที่และทำดีผิดคนเท่านั้นเอง สิบเอ็ด การแก้แค้นที่ดีที่สุด คือการที่คุณต้องรีบกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง สิบสอง คุณไม่ได้ต่อสู้กับความเจ็บปวดเพียงลำพัง คุณยังมีคนรอบข้างที่รักคุณและพร้อมที่จะรับฟังคุณเสมอ สิบสาม ความเจ็บปวดของคุณในวันนี้มันจะเป็นเรื่องชั่วคราว วันหนึ่งคุณจะกลับมายิ้มได้ หัวเราะได้ และกลับมารักได้ อีกครั้งหนึ่ง หวังว่า สิบสาม ข้อนี้จะช่วยเตือนใจของคุณได้ ฝากแชร์คลิปนี้ เพราะอาจมีใครบางคนกำลังต้องการมัน ผมกรีนทวีรัตน์ สวัสดีครับ